ก่อนจะเริ่มรับชมเนื้อหาขอฝากทุกท่านกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานของเราด้วยนะครับดวงชะตาราศีพฤษภ 15 พฤษภาคม 14 มิถุนายน เดือนมิถุนายน 2568 สโลแกนประจำเดือนใจนิ่งเงินไหลความรักชัดความวุ่นวายพ่ายแพ้ภาพรวมดวงชะตาพลิกจากเงาเป็นแสงหลังจากที่ต้องฝ่าฟันกับแรงเสียยศทานมาร่วมหลายเดือนในเดือนมิถุนายนนี้ชาวราศีพฤษภจะเริ่มหายใจได้คล่องขึ้นมีโอกาสทางการเงินที่ไม่คาดฝันเข้ามาความเหนื่อยจากการจัดการปัญหาคนรอบตัวเริ่มซาความสัมพันธ์เริ่มนิ่งและคนที่คิดร้ายจะพลาดท่าเองดาวศุกร์ดาวประจำตัวโคจรเป็นจุดเด่นในเรือนการเงินหมายถึงผลตอบแทนจากสิ่งที่อดทนมาดาวพฤหัสบดีหนุนหลังคุณแบบ ตอมตัวให้พลังด้านโอกาสทางไกลผู้ใหญ่เมตตาดาวอังคารยังอยู่ในตำแหน่งที่ต้องระวังอารมณ์ร้อนปุ๊บเสียหายปั๊บดวงการงานราศีพฤษภมิถุนายน 2568 keyword งานหนักจะกลายเป็นผลงานเด่นศัตรูจะเผยตัวแต่คุณเหนือกว่าช่วงต้นเดือน 1-10 มิถุนายน 2568 แรงกระแทกจากคนไม่หวังดีจะชัดเจนแต่คุณจะตั้งรับได้ดีคุณจะรู้สึกเหมือนถูกทดสอบจากคนในทีมหรือหัวหน้า มีเกณฑ์ถูกจับตามองหรือถูกดึงเข้าไปเกี่ยวกับโปรเจกต์ใหญ่ที่คุณยังไม่พร้อมจะรับผิดชอบงานเก่างานค้างหรือปัญหาที่คนอื่นก่อไว้จะถูกโยนมาให้คุณแก้ระวังเรื่องเอกสารการส่งงานผิดเวลาหรือคำพูดที่ทำให้เข้าใจผิดคำเตือน ห้ามพูดลอยๆว่า งานนี้ไม่เกี่ยวกับฉัน เพราะจะย้อนมาทำให้คุณดูไร้ความรับผิดชอบช่วงกลางเดือน 11-20 มิถุนายน 2568 ลุยอย่างมืออาชีพแล้วทุกสายตาจะหันมามองคุณด้วยความยอมรับคุณจะเริ่มควบคุมสถานการณ์ได้แม้จะเหนื่อยหน่อยแต่ความมั่นใจในตัวเองกลับมาชัดใครที่ทำงานสายบริหารวางแผนโปรดักชั่นการเงินจะมีการเปลี่ยนแผนที่ทำให้คุณได้โชว์ของเจ้านายเริ่มมองเห็นศักยภาพที่แท้จริงของคุณมีเกณฑ์ได้รับหน้าที่แทนคนอื่นแบบกระทันหันแต่ทำแล้วจะได้เครดิตมากสิ่งที่ต้องใส่ใจ หากมีการประเมินผลงานหรือพิจารณาเลื่อนตำแหน่งช่วงนี้คุณมีโอกาสถูกดันขึ้นอย่างไม่คาดคิดช่วงปลายเดือน 21-30 มิถุนายน 2568 ศัตรูพ่ายแพ้ผู้ใหญ่เปิดทาง เพื่อนร่วมทีมเริ่มเห็นคุณค่าที่แท้จริงดวงงานของคุณจะเบ่งบานสุดๆในช่วงปลายเดือนสิ่งที่คุณลุยมาตลอด 2-3 เดือนเริ่มออกดอกออกผลอย่างชัดเจน มีเกณฑ์ได้แสดงวิสัยทัศน์ต่อหน้าผู้ใหญ่หรือคนนอกองค์กรแล้วได้รับการชื่นชมถ้าคุณทำฟรีแลนซ์ หรือธุรกิจส่วนตัวปลายเดือนนี้จะมีลูกค้าใหม่ติดต่อเข้ามาโดยคุณไม่ต้องวิ่งหาคำแนะนำใช้ปลายเดือนนี้ปิดจ็อบหรือเคลียร์งานใหญ่จะมีแรงเสริมให้ผ่านฉลุยงานอะไรพุ่งแรงในเดือนนี้งานด้านบริหารวางแผนองค์กรธุรกิจออนไลน์เกี่ยวกับอาหารแฟชั่นงานแฮนด์เมดงานที่เกี่ยวกับตัวเลขเช่นการเงินการบัญชีหรือวิเคราะห์ข้อมูลงานเบื้องหลังที่ไม่เคยมีคนมองเหมาะกับการสร้างผลงานแบบเงียบแต่เด็ดงานอะไรต้องระวัง ในเดือนนี้งานขายที่ต้องเจอลูกค้าอารมณ์แรง ระวังคำพูดพาให้เสียดีงานที่มีการแข่งขันสูง ห้ามประมาทแม้แต่นิดเดียวงานที่เกี่ยวข้องกับการเดินทางหรือส่งของมีเกณฑ์ล่าช้าเสียหายจากมือคนอื่นเคล็ดลับเสริมดวงการงาน 1. สวดคาถาพาหุงมหากาล1จบก่อนเริ่มทำงานสำคัญ 2. ใส่เสื้อผ้าสีฟ้าเทาน้ำตาลทอง ในวันที่มีนัดหมายหรือประชุม 3. พกใบโพธิ์สีทองหรือเหรียญครูบาอาจารย์ในกระเป๋าเสื้อจะช่วยเปิดทางงานดีสรุปสั้นๆงานจะหนักในต้นเดือนแต่คุณจะพลิกเป็นจุดเด่นในช่วงปลายเดือนโดนโยนงานโดนจับตาโดนทดสอบผ่านหมดปลายเดือนเปิดช่องให้ได้ คำชมหรือโอกาสใหม่ที่เปลี่ยนอนาคตงานคุณได้เลยดวงการเงินราศีพฤษภมิถุนายน 2568 เงินเข้าหลายทางแต่ต้องรู้จักกันคนกันรายจ่าย ช่วงต้นเดือน 1-10 มิถุนายน 2568 มีเงินไหลเข้าแต่ยังเก็บไม่อยู่มีเกณฑ์ได้เงินจากงานพิเศษหรือเงินที่เคยติดค้างจากเดือนก่อนบางรายจะได้รับเงินคืนจากหนี้เก่าที่ไม่คิดว่าจะได้แล้วแต่ต้องระวังรายจ่ายเล็กๆน้อยๆที่มารัวๆไม่ทันตั้งตัวเช่นค่าเดินทางค่าซ่อมของใช้ค่าช่วยเหลือญาติพี่น้องมีแนวโน้มรูดก่อนคิดทีหลังกับบัตรเครดิต หรือจ่ายเงินไปกับของที่ไม่จำเป็นคำเตือนระวังโดนหลอกให้ลงทุนหรือจ่ายเงินกับของที่ดูดีแต่ไม่มีมูลค่าช่วงกลางเดือน 1120 มิถุนายน 2568 เงินเข้ามาไวแต่ก็ออกไวถ้าคุณไม่จัดการให้ดี ช่วงนี้คุณจะมีเงินก้อนเข้ามาอีกครั้งเช่นค่าคอมมิชชั่นโบนัสพิเศษหรือรายได้เสริมคนทำอาชีพอิสระฟรีแลนซ์มีโอกาสได้เงินแบบฟลุกๆจากลูกค้าใหม่แต่คุณจะรู้สึกอยากให้รางวัลตัวเองบ่อยขึ้นเช่นซื้อของแบรนด์เนมทานของแพงเที่ยวพักผ่อนใครที่เกี่ยวข้องกับธุรกิจออนไลน์ช่วงนี้มีเกณฑ์ได้ลูกค้าจากต่างถิ่นต่างจังหวัดต่างประเทศคำเตือนต้องงอกันเงินสำหรับภาษีค่าเช่าหรือค่าบริการต่างๆไว้ก่อนอย่ารอให้ถึง deadline แล้วค่อยควักช่วงปลายเดือน 2130 มิย 2568 เงินพิเศษเข้ามาแบบไม่คาดคิดแต่ห้ามหลงดีใจเกินไปมีเกณฑ์ได้เงินจากโชคลาภเล็กๆเช่นถูกรางวัลย่อยๆได้ของขวัญจากคนไม่คาดฝันญาติผู้ใหญ่หรือคนในครอบครัวอาจช่วยเหลือเงินให้บางส่วน หรือมีการแบ่งผลประโยชน์จากที่ดินมรดกสำหรับคนที่กำลังรอคำตอบเรื่องขอสินเชื่อกู้เงินลงทุนมีแนวโน้มได้รับข่าวดีช่วงนี้เหมาะสำหรับเริ่มต้นวางแผนเก็บเงินระยะยาวเพราะจังหวะการเงินเริ่มมั่นคงขึ้นแล้วคำแนะนำอย่าเพิ่งลงทุนในสิ่งที่คุณไม่รู้จริงโดยเฉพาะหุ้นสกุลเงินดิจิทัลหรืออสังหาริมทรัพย์รายรับเด่นในเดือน นอนนี้รายได้เสริมจากฝีมือความสามารถเฉพาะทางเช่นเขียนบทความรับงานโปรเจกต์งานดีไซน์เงินจากผู้ใหญ่ คนรักหุ้นส่วนที่ให้โดยไม่หวังผลตอบแทนรายได้พิเศษจากของที่ขายของเก่ามือสองหรือของสะสมรายจ่ายที่ต้องระวังค่ารักษาพยาบาลแบบกระทันหันของคุณหรือคนใกล้ตัวรายจ่ายฟุ่มเฟือยที่ซื้อเพราะอารมณ์เช่นเครื่องประดับแฟชั่นใหม่ ด่วนขอความช่วยเหลือทางการเงินจากคนที่เคยปฏิเสธคุณมาก่อนคิดดีๆก่อน ช่วยเคล็ดลับเสริมดวงการเงิน 1. ถวายสังฆทานยาน้ำดื่มของใช้จำเป็นแก่พระสงฆ์ในวันพฤหัสบดี 2. ใช้กระเป๋าสตางค์สีเขียวเข้มน้ำตาลทองหรือเงินเมทัลลิก 3. พกเหรียญ10 บาทที่ผ่านการใส่บาตรแล้วไม่ใช่จ่ายออกเก็บไว้เป็น เหรียญดูดซับสรุปภาพรวมการเงินการเงินดีขึ้นแบบค่อยเป็นค่อยไปมีเงินเข้ามาหลายทางแต่ต้องรู้จักแบ่งเก็บการใช้โชคลาภพอมีแต่ยังไม่ใช่จังหวะถูกหวยใหญ่ปลายเดือนคือช่วงกู้สถานการณ์หันมาเก็บออมจะเห็นผลไวดวงความรักราศีพฤษภ มิถุนายน 2568 keyword รักคือบททดสอบใครแน่จริงจะได้ไปต่อใครอ่อนแอจะตกรอบสำหรับคนโสดเสน่ห์แรงแต่ยังไม่ใช่รักแท้อย่าหลงกับภาพลวงช่วงต้นเดือน มีเกณฑ์เจอคนใหม่จากการเดินทางงานสัมมนาหรือโซเชียลคนที่เข้ามาในช่วงนี้จะดูน่าสนใจน่าค้นหามีอะไรคล้ายกันแต่ให้ระวังว่าเขาอาจ ยังไม่ว่างจริง หรือไม่พร้อมจริงคุณมีเสน่ห์มากคนเข้ามาเยอะแต่ส่วนใหญ่มักพูดเก่งแต่ไม่ทำจริงกลางเดือนเป็นช่วงทดสอบใจถ้าคุยกับใครแล้วต้องวิ่งตามตลอดให้ถอยอย่าฝืนคำเตือนแรงระวังหลงรักคนมีเจ้าของหรือคนที่เพิ่งเลิกกับแฟนหมาดๆแล้วมาใช้คุณเป็นตัวแทนคำแนะนำถ้าจะคบใครช่วงนี้ต้องวางเงื่อนไขให้ชัดอย่าคุยเรื่อยๆ โดยไม่มีสถานะเพราะคุณจะเจ็บเองสำหรับคนมีคู่ระวังคำพูดจะพังทั้งรักถ้าไม่ลดอีโก้คุณกับคนรักมีแนวโน้มขัดแย้งกันเรื่องเล็กๆน้อยๆที่สะสมมานานเช่นเรื่องเงินเวลาความรับผิดชอบมีบางคู่ที่ถึงจุดเงียบใส่กันต่างคนต่างปิดใจแล้วคิดว่าอีกฝ่าย ควรเข้าใจเองบางคู่ต้องห่างกัน เพราะหน้าที่การงาน ทำให้เกิดความรู้สึกว่างเปล่าห่างเหินปลายเดือนอาจมีเรื่องจากบุคคลที่สามมาปั่นให้ใจไม่นิ่ง เช่นเพื่อนเก่าคนรักเก่าของเขาหรือคนรอบตัวที่ชอบแทรกคำเตือน แรงถ้าความสัมพันธ์เริ่มรู้สึกเหมือนอยู่คนเดียวทั้งที่มีแฟนต้องหันหน้าคุยกันจริงจังอย่าปล่อยให้พังไปเงียบๆเคล็ดลับประคองรักถ้ารู้ว่าเรายังรักให้ลดคำประชดลดการวัดใจแล้วกลับมาฟังกันจริงๆสำหรับคนอกหักเลิกรากำลังจบความสัมพันธ์คุณไม่ผิดที่รักเขา แต่ผิดที่ยังไม่ยอมรักตัวเองช่วงนี้ยังมีบางโมเมนต์ที่คุณหวั่นไหวอ่อนไหวคิดถึงคนเก่าหรือแอบตามดูชีวิตเขาคุณกำลังจะหลุดจากวังวนเดิมๆถ้าคุณกล้าตัดขาดจริงๆไม่ง้อไม่ว่านอไม่หันกลับมีเกณฑ์เจอคนใหม่ที่ดีกว่าแต่ต้องเริ่มจากการรักตัวเองให้พอคำปลอบแรงแต่จริงถ้าเขาอยากอยู่เขาอยู่ไปนานแล้วอย่าตั้งคำถามกับคนที่จากไป หาคำตอบจากคนที่ยังอยู่กับคุณดีกว่าเคล็ดลับเสริมดวงความรัก 1. สวดบทเมตตาใหญ่ ก่อนนอน9จบเสริมเสน่ห์ให้คนรักคนเมตตา 2. ใส่น้ำหอมกลิ่นดอกส้มดอกพุดดอกไม้ไทยในวันศุกร์ 3. ปล่อยปลาไหล9ตัวในช่วงวันพระกลางเดือนเพื่อล้างพลังรักเก่าเปิดทางรักใหม่สรุปภาพรวมความรักราศีพฤษภ คนโสดเสน่ห์แรงแต่ยังไม่มีใครมั่นคงพอให้ฝากหัวใจคนมีคู่ต้องเรียนรู้ที่จะลดอัตราไม่งั้นรักจะร้าวใครที่เจ็บอยู่จะค่อยๆดีขึ้นถ้าเริ่มหันมารักตัวเองมากกว่าเขาสุขภาพดีขึ้นแต่ใจยังเหนื่อยร่างกายคุณเริ่มปรับสมดุลได้แต่สิ่งที่ยังต้องเฝ้าระวังคือความเครียดที่สะสมในใจโรคที่เกี่ยวกับระบบประสาทความดันหัวใจเต้นผิดจังหวะมีเกณฑ์ขึ้นขึ้นลงลงแนะนำดื่มน้ำเปล่าเยอะๆและเลี่ยงคาเฟอีนหลัง 15 0 นาฬิกาจะช่วยลดความฟุ้งซ่านและนอนหลับลึกขึ้นเคล็ดลับเสริมดวงประจำเดือนหนึ่งถือเงินสดให้ครบจำนวน9ธนบัตรในกระเป๋าใบเล็กเป็นเคล็ดเรื่องเงินไม่ขาดมือ 2. ไปสักการะพระพิฆเนศหรือขอพรจากครูบาอาจารย์ที่คุณเคารพจะเปิดทางงานและโชคลาภ 3. ใส่เสื้อโทนครีมน้ำตาลทองในวันที่มีนัดสำคัญจะเรียกพลังบวกสรุปดวงเดือนมิถุนายน 2568 สำหรับราศีพฤษภงานดีขึ้นเงินไหลมาความรักชัดเจนมีโชคลาภจากสิ่งที่เคยให้คนอื่นไปแบบไม่หวังผลสิ่งที่คุณเหนื่อยมาหลายเดือนจะเริ่มเห็นผลในปลายเดือนนี้จงนิ่งจงแน่แล้วโชคจะพุ่งหาคุณเอง